เก็บผักแว่น
พี่น้อง ล่าสุด
หลังจากมาขึ้นหานมา
หลังจากว่าขึ้นหานมา
กลับเจ้ากลับเจ้า
ประมาณตี 2ป้าเอื้อย อันของพ่อบังฮัมนะทงพันนะใส่ประมาณ6 โมงแรงนี่แหละ6 โมงเช้า
บนนะ
มือบุญนะของไผ่นะ6 โมงเช้ายังได้เบิด
อันนี้เราบอกว่าประมาณเที่ยงคืนตี 1ถ้าเฮาใส่
เออเราก็เป่งกว่าไว้กว่าของพ่อบังฮัมอยู่
ถ้าเฮาเป็นไว้มันก็สิบ่เป็นยาแล้วมันสิบ่ไปตามเส้นตามนี้เฮานี่
เราเป่งไว้กว่าของพ่อบักไก่ ประมาณตี 1ตี 2คือเราว่าแหละ
โอ้โหเบกันบ่ทุกคนบ่แม่นพี่น้องใส่บำรุงแบบว่า
บำรุงสิลงหน้าแล้วพี่น้อง
เฮาอีเธอเมื่อยน่ะมันลอยๆว่าซั่นเถาะ
เตรียมสิลงหน้าแล้วบัดนี้
พอกินน่ะซะอันใส่ปีละเทื่อ คัน
เมื่อใด
บ่เฮิงดอก2-3มื้อนี่แหละคันซั่นกับบัดนี้กับสงกรานต์ปีหน้าหรือเกี่ยวข้าว
สองสามมื้อมื้อนี้ก็ วันอาทิตย์
11นะ
11เขาเปิดมื้อใด
เอื้อมื้อน่ะ
16บ่
มื้อน่ะสีขาวให้อาเลยอ่ะ สีไว้เตรียมไว้
ก็แม่นนี่ แม่น้องเทนก็เตรียมสิกลับแล้ว ท่านนั้นก็ซองเคย หลาโทรลงไปมีเบอร์หมอรีซ่อบ่ว่าซั่นปล่อยไผเป็นหยังไผบ่ได้เป็นหยังว่าซั่น สิเติมพลัง ก่อนลงนา กินหยังอีกก่ออีตุ๊ซี่นี่ ตุ๊ซี่เธอกินอะไรหรอ โอ้โห ต้มมาม่าใส่กุ้ง หวัดดีแล้ว หักสายตาแบบ พิฆาต
จ่ายไปสั่น200อย่างค่ะ
<laughs> สองแจ้ง เม่นกับเจออน <laughs> นางมาแต่ไสเนาะ มาโถนอนสบายแท้อะพ้นตกมื้อแรกบ่ได้สิตี 1ตี 2ได้สิได้ไปยังอึ่งพอดีเบิดบ่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับต่อให้แต่ใครก่อนเลย
สวัสดีเมิร์ด
ใช่พร้อมกันบ่
ครับ
ลืมกัน20 นาที
จำบ่ของระบ่าวยังลงลายกูอ่ะ
นะ
ของลุงได้ใส่เลยก่อน
แม่นบ่
แต่เขาเป็นช้าของข่อยเขาเป็นไวกว่า
คือซ้ำกันซะ
อืม
แม่นๆของระบ่าวซินไวกว่า
อ้าวของผมทำไมมันยิ่งช้าช้าลงเรื่อย
ลุงใส่ก่อน20 นาที บัดผู้ชายน้ำลังสิหมดก่อน
ประมาณตี 2ตี 3พุ่นแหละ
เขาเอา6-7 ชั่วโมงเขาว่าไล่ใช้เที่ยงคืนพอดี
บ่เบิดเที่ยงคืนนะ เสือเฮาโลดของพ่อบังคับนะใส่6
นั่นได้ถึง ไล่
โมงแลงบ่6 โมงเช้า
<laughs> อันนั้นน่ะ
มือบุญนะของไผ่หั่นน่ะ
12 ชั่วโมงเลยบ่
เออ แล้วว่าพุ่นแหละตี 4ตี 5ตี 4ตี 5บ่เบิดหูเหมือมา จน6 โมง ยังน้อยหนึ่งขึ้นไปถอด
เราคือเพียงซ่าแท้
เป่งไว้ยามกลางคืนย่านมันอันนั้นแล้วว่ะ
แต่เราบ่เพียงไว้เราว่ายันสลึมสลือเนาะ
เออยันนักหัวยันเป็นวิ่งเป็นเวียนแล้วอ่ะ
ไว้แล้วไง
เออให้น้องขี่จอนนะลูกมื้อเช้านี้ยังลงไปเล่นน้ำน้อง
ใส่เกิบก่อนลูกใส่เกิบก่อน ใส่เกิบก่อนใส่เกิบก่อน
ทำไมเหม็นขี้ไก่เธอวะ
ข่อยบ่ให้ลงไปเล่นตกปลาน้ำน้องอีกใดรถไฟแต่ล่างก็มี
ใช่ค่ะ
อ้าว บุครบบ่ บุกัดบ่ห้องน้องก็ออกแล้วเด้ขางหนึ่งค่ะ สวัสดีครับด้วย
สวัสดีป้าลุงก่อนเห็นไหมลูก
สบายดี อย่าญาติกันลูกหละก่อนค่ำ เออให้น้องขี่ก่อนแน่ลูกหละ
ขี่กันลูกไปที่กัน ให้น้องขี่ก่อนน้อยนึงลูก น้องขี่ก่อนน้อยนึง ไปก่อน
เมื่อสองแสบอยู่ด้วยกันจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วโตมาเอาเนื้อตกปลามาให้อ้ายดิ
ไปมื้อเช้านี่ก็ญาติกันบ่แม่นญาติกับน้องได้ญาติกับเอื้อย ได้อึ่งลายเฮ้ยแบกกระสอบอึ่งเลาะอยู่ เฮาน่ะลงไปนำเขาเซยได้เมื่อคืนนี่บางห้ามนอนหลับ
เล่นพี่เล่น
ฝ่ามือตบหัวเราแล้วสิสอยังนักเลง <laughs> เจอนักเลงวันนวะ <laughs> ฝ่ามือตบหัวโลด โอ้ย ปิ้งนะเด้อ
แตงบ่
ฮะ
มาส่งยังแม่ป้า
เบิดแล้วนะกระสอบนะไม่กินแน่เอา
ว้ายมาหลอกเวียนแม่
ลอกไหมพี่
เขาเลขไว้ในเอ้อนอน เบิดแล้วเอ้อนอนนะกระสอบนะเอาลงเอาออกมากินแน่
พี่นอนค่ะ
เอา
คุณพี่ใจะดีอีกแล้ว
ของเฮาบ่นี่นะคุณอยากจะดีหรือว่าเจ้าเองนะนี่
จะดีเพราะ
ดีใจใจดี
สบายดีพี่น้อง
คิดถุง
ขอบคุณอะไรนะพี่น้อยเด้อน้องที่แจ้งมาเต้นแล้วเราให้สลองก่อนกลับไทยวันนี้นะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
อะไรไป
คุณพี่ขอไปปีกเป็ดไปยังสลอง
เราไปบอกว่าล่ะ เราไปบอกจะบอก เออแสดงว่าเอามา
เสื้อผ้าเลยบอก
สบายเลย 10 ถุงของจับ
ขอบคุณอะไรนะพี่เด้อ
แม่เบิร์ด10 ถุง
มื้อนี้กับวันศีลบ่ได้หาอยู่หากินตามเต็ม มันน่าเคยใส่เบ็ด
โอ้ยตำน้องได้จะแม่นวีวีมาเด้
อันไปจับอึ่งก็ได้ใส่เบ็ด เอื่อยนะเบิ้ล
เอื้อย
ยายไม่แห้ง
อย่ามีแห้งก็ลงนา
มันลอยเนาะ มันแดดถ้ามันมืดผ่านมาที่เจ้าเฮ็ดบัวห่อนแห้ง
เปีย
กลับบ้าน
ใส่
ลงมา
ใส่ตรงนั้นเลยปีละเทื่อเราเตี้ยนใส่
อันนี้ยังว่านานย้อนสู้ๆแต่ซะ
บักเวียกูเปิดได้ค่ะมึงอย่าไปเปิด
ใส่เบ็ด
ขี่เป็ดขี่ไก่ได้นะลูกเอามาพี่
ตำแจ่วหมกพริก จิ้มแป้งมันแห้ง ยา
อย่าอีกคน
เออโหโห
ไอ้ไอ้
โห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 
ลุงเทนลุงเทนกันจ้าลุงเทนเอาอย่ามาเข็มมาซักมัน
ให้พอดูให้พอดู
เข็มมา
ไป มาขี่ได้ ไอ้ไก่ลงมาเนี่ยไอ้ขี่มา
ไอ้น้องลงก่อนลูกแห่ขี่ก่อนข้าวเดียวจะน้อยไอ้มันก็ลกน้องลูกหล่ะลงมา มาหันไปขี่เร่งกับยาเทนไปผูดไอเทนขึ้นเร่งแล้วไป
ยุบออกลงเจ้าน่ะ
ไปลูก ไปขึ้นเออไปขึ้นไอเทนลูกป้าอันนี้
เออลงไปเนี่ย
ไปยังมาใจ
เออ ก็เป็นห่วง
นั่ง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 
เออ
บ่ได้อึ้งว่าคืนน่ะ
ได้อยู่
ไปเก็บในใจเห็ดปวงน่ะ
เก็บอยู่ ไข่ เก็บแต่มือนะ มือเดียวนั่นแหละ
ลาลาขี่ซาเล้งหันแล้ว
บ้างเบิ่งบัดนี้มันแห้งเนาะ
ไอ้ขี่ก่อนข้าวเดียวจะน้อยไอ้ก็ลงดอก
อย่าพาอย่าพาไอ้ขี่ก่อนค่ะ
หาอ้ายขี่ก่อนลูกข้าวเดียว อย่ายู่อย่ายู่ อย่ายู่อ้าย ไก่เอ้ยโน่ลูก
เจ้ามาขายเมื่อน่ะ
มาหามบ่ยู่จะน้อยอ้ายลงมาหามจังขี่
เอามีซื้อ เหยียดไปจะพี่คะแนนคน
อย่าเห็นเอานั่นลูก
บ่กินกันนะมันกับอ้อยยังไม่เป็นก็มาจ้าเนาะ แม่ มาจับอุ้ยแม่
อ้าวกระตาไปเลย ใครดอกมันล้มพากันนอนในนี่มือแรงกับบ่มียุง เออ
โอ้มาตู้มกูเลยนะ
หนาวอ่ะ
อ๋อเนี่ยไม่ใช่ซ้อนคนภาพผู้ว่าคนมา
พอดีแหละมันยายซ้อนผ้ามาเผาสโลม แล้วก็ย่างเบิ่งทงนั่นทงนี่มันเบิดแล้วก็บอกแล้วป้า
เองเราเองแล้วสิลืมว่าผู้เละ
ป้าชำลีให้ถอดเองอีก อย่าไปซ้อ
กูมือนี้มันทันสมัยแล้ว
เขาจะมาถอดให้เนาะ ดึกดึกดื่นเขาจะมาถอดให้เหรอ
บ่แต่ว่าขั้นอันมันเป็นหยังกะโทรหาลาว
เออครับมัน
มันหลุดมันหยัง
นอกจากเรื่องมันออกแล้วมันไม่เข้าจริงๆโทรหาเขา
แต่มันบ่เป็นหยังดอก
คันเลือดมันออกกับคันไปเข้าห้องน้ำมาเลือดมันแล่นขึ้นกับเป่งสโลมลงไว้ๆเลยก็จังปิดไว้ ให้เลือดมันแล่นเด้ว่าให้มันกล้ามทรายนี่
คันทะเรื่องปืนประเดี๋ยวมันก็เข้าดอกเลือดก็ได้
เออ
เราคอยรถใหม่
แล้วเฮากับปั๊บสำเก่า เดนจะได้กลับไทยแล้วดีใจไหม อ้าว ไปเก็บเสื้อผ้านะแม่มื้ออื่นนี่ครับ
ไม่รู้มือกับสีขาวแล้วมือ นี่จะซัก
สิเมื่ออะไรยังไม่รู้ไม่รู้อยู่
ไปตะกร้าเอาออกเลยนะลูกไปไงเขาจะได้นะ เร็ว
ไปเอาเข่งมาเก็บใส่
เร็ว
บ่อยากเห็นคนสิหายเด้พี่น้องเอ้ยบ่อยากเห็นคนสิหายเด้มือเมื่อนี่เด้
จ้างมาที่เซนมันกี่ร้อง
บ่จ้างก็หายนะมือเมื่อนี่จะถาเบิ่งโลดก็สิถาเบิ่ง
เร็วไปเอาปากกามา
เอ๊ะอะไร ลดแน่ความอ้วนนะมันสิบ่มีหุ่น
โน
โน
มันหลดบ่ได้
เตะลายนั่นแหละ
ยายบ้าน